สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอรีจะพามาปลูกเจ้า สะระแหน่นะคะสะระแหน่ที่บ้านแบบมันงามมากจนมัน เลยความงามไปแล้ว มันก็เลยต้นเริ่มโทรมตอนแรกมันงามมากเลย ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนนะคะ จะย้ายกระถางตอนแรกปลูกที่ดินอยู่ ตอนนี้ก็ยังมีเดี๋ยวค่อยๆย้ายไป เดี๋ยวจะพามาปลูกนะคะ เตรียมดินนะคะ อันนี้มีขี้วัวและดินนะคะ หมักไว้ ประมาณน่าจะ3 เดือนแล้ว หมักไว้3 เดือนจนร่วนซุย แล้ววันนี้ฝนตกด้วยฝนเพิ่งหยุดนะคะ มันก็เลยดินมันก็เลยแบบเปียกๆนะคะ ดีเลย เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลย มาตรงนี้จะได้เห็น บางคนก็เอาไปแช่น้ำ ก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาปลูกกัน เลย ตามข้อนะคะ เด็ดใบออก และให้เอาฝังไป ให้มิดข้อนะคะ ปลูกทีๆไปเลยค่ะ ปลูกทีๆได้ กบดินไปตามข้อได้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ มีรากติดมาด้วย เอาทั้งรากเลยก็ได้ค่ะ พัน ฤดูฝนอย่างนี้นะ ปลูกอะไรก็ได้ มันก็ขึ้นง่ายนะคะ บางทีเราลืมรดน้ำอย่างเงี้ย มันก็ ฝนน้ำฝนก็จะช่วย กิ่งค่อนข้างแก่นะคะ แก่ไป อันนี้มีรากติด เอาทีๆไปเลย โอ้ยหนักเลย ปลูกแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดู แล้วก็ อันนี้มันจะเหลือเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป เดี๋ยวเราจะไปปลูกลงดินเลย นะ โอเค ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ